JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งควายงามราคาดีๆเช่นเคยนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพ่อสุวรรณนะครับอยู่บ้านกุดฮูอำเภอสุวรรณคูหานะครับจังหวัดหนองบัวลำภู มีทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่2ตัวนะครับ เดี๋ยวสิเขาสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนเนี่ยสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีควายงามมาเปิดอยู่2ตัวเนาะ
ครับผม
ตัวแรกนี่เป็นควายไหนพ่อ
กล้วยสายเพชรอุดรครับ
เป็นแม่พันธุ์บ่ครับเนี่ยครับ
ครับแม่พันธุ์ครับ
เพิ่นได้ลูกมากตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วครับ
ควายลูกหนึ่ง
ครับ
สถานะท้องที่สองนะครับนี่
ครับยังผสมได้10 กว่ามือนี่แหละ
อ๋อเพิ่งผส
ครับ
มพ่อเลยครับ
ผสมพอคุมฝูง
พ่อคุ้มฝูงเนาะ
หลานลูกหลานของใบยกนี่แหละ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่พันธุ์ตัวนี้
138 39นี่แหละครับ
สูง138สิเปิดไว้หลายเลยครับ
เปิดไว้45,000ครับ
45,000เนาะ
ครับตะก้อนนี่ก็เป็นแสนพุ่นละ
<laughs> ราคานี่ต่อรองกันที่เก่า
<laughs> ต่อได้ครับ
อ่ะฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับผม
0843928051 ครับ
ควายมีตำหนินะครับเนาะ
ครับรับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิ มาเบิงความงามของเพิ่นนะครับเป็นควายเจ้าเนื้อเนาะ
ครับเจ้าเนื้อลำตัวยาวหนาสวย
นะครับหน้าเขากระดานเขาใหญ่ หน้าสวยนะครับเนื้อหนังดี เล็บดี นะครับบ่มีตำหนิหยังนะครับเบิงอ่างเพิ่นนะครับหนังเนื้อหนังเนี่ยเต็มเลยนะครับผม หางเลยขาสวยนมซีเต้านะฮะบันท้ายใหญ่ดี ผู้ใดที่ว่าอยากได้แม่พันธุ์ไปรุ่นลูกนะครับเพิ่งผสมไว้ให้10 กว่ามือครับ
ครับ
ท้องที่2ครับในท้อง
ผสมมัน
พอคุ้มฝูงนะครับ ก็เชื่อสายดีเนาะพอคุ้มฝูง
เสื้อสายมาดีครับ
นะครับเบิ้งรอบๆกัน
ผสมจริงไงเลย
ผสมจริงให้นะครับเล็บดีนะครับเบิ้งตีนเพิ่น ตีนใหญ่ 45,000ที่ครับ
ครับผม
ต่อรองราคาได้ให้เก่าเนาะ
ครับแล้วต่อได้
แล้วก็มีรถส่งให้อยู่
ครับมีรถส่ง
คันอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ลองเขามาพูดคุยกันนะครับอยู่ใกล้ๆกับเขามาเบิ้งตัวจริงกันได้
ครับ
สำหรับแม่พันธุ์ตัวแรกนะครับ สูง100ประมาณ38นะครับเปิดไป 45,000 บาทราคานี้มาต่อกันเอานะครับผม มาเบิ้งตัวที่2กันนะครับอันนี้เป็นควายนุ่มรอนะพอเนาะ
ครับ
ไปตั้งชื่อป่ะครับนี่
เจ้าโตโน่ครับ
เจ้าโตโน่เป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกของสิงโตครับ
เป็นลูกชายสิงโต
ครับปีครับ11 เดือนครับ
ปี11 เดือน
ครับผมยังไม่ถึง2 ปีใกล้แล้วล่ะ
ฟันน้ำนมอยู่เนาะ
แม่นครับ
เป็นควายนุ่มรอฟันน้ำนมลูกชายของสิงโตสิงโตผู้เลี้ยงป่ะครับเนี่ย
ปีหน้าพุ่นละค่อย แม่นครับสิงโตผู้เลี้ยง
อ๋อสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
141 42นี่แหละครับ
142นะครับสำหรับควายนุ่มรอตัวนี้ สิเปิดไว้ลายนะครับผม
เปิด105,000ครับ
105,000
ครับ
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ไปเป็นพ่อของฝูงพ่อพันธุ์ในอนาคต
ครับ ตัวเมื่อกี้เขาผสมตัวนี้แหละ
อ๋อผสมเจ้าโตโน่ไว้
ครับแมน
นะฮะ เริ่มสิเป็นพ่อพันธุ์ได้ละเริ่มขึ้น่ละ
เริ มผสมได้แล้ว
ผสมได้ละ
ครับเริ่มผสมได้แล้ว
นะครับมีใบเนาะ
ครับมีใบพร้อม
ใบเกิดมีนะครับเจ้า
ผสมจริงมาเด้
อ๋อผสมจริงมา
ครับกล้วยตัวนี้ผสมจริงมา
หนาลอยนะครับเนาะ
ครับ
105,000เปิดไว้เอาฝากเบอร์อีกรอบนึงครับผม
ครับผม 0843928051ครับ
มาเบิ่งความรอของเพิ่นนะครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ นะครับ
อัตลักษณ์ชัดเจน
อัตลักษณ์ชัดเจนตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนะครับกะโหลกใหญ่ แข้งขาดี เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับหน้ารอเลยนะครับผม ฟันยัง
ไหลกว้าง
บ่หลุดนะครับฟันน้ำนมอยู่
น้ำนมปีนาเวลาก็จะหลุด
นะครับเป็นควายนุ่มอยู่นะฮะความนุ่มน้อยนะฮะ
ครับ
กำลังจะเป็นบาวนะครับผม เริ่มที่จะขึ้นเป็นแล้วนะฮะ เบิ่งความหนาของเพิ่น ลำตัว
โอ้หนาคักโคตร
ท้ายดีอันทะดีเนาะครับเนาะ
ครับ
อันทะเสมอ
ขนสีดอกเราฮะ
เป็นขนดอกเหล้าสวย นะฮะเบิ่งแข้งขานะครับขานี่ซ้ำกันเลยครับ ท่อนขาดี เพื่อที่อยากตามหาควายนุ่มนะครับ อนาคตพอพันนะครับผมมึงเอาครับ เปิดไว้ที่105,000เนาะ
ครับ
สำหรับนุ่มรอตัวนี้ผู้ใดที่ว่าสนใจก็ ติดต่อพ่อสุวรรณโดยตรงเลยนะครับอยู่อำเภอสุวรรณคูหาหนองบัวลำภูเฮา นะมีรถส่งให้ ไม่ได้มี 2 ตัวนะครับเนาะ
เบิ่งตัวกิ่งด้วยนะครับเด้อเบิ่งตัวกิ่งได้
ผู้ใดอยู่ใกล้เขาเบิ่งตัวจริงได้ มักกระโทรมานะครับเมื่อนี้มี2ตัวว่าจะเป็นควายแม่พันธุ์นะครับ45,000แล้วก็เจ้าตัวโน่ตัวนี้นะครับ105,000ต่อกันได้ทุกตัวผู้ใดมักกะโทรหาพ่อเพิ่นโดยตรงเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ